ครับก็นี่นะครับ ก็เจ้าตัวคลิก ร้อยยี่สิบห้า ไอ หาสาเหตุ นานมากครับ แล้วก็รอสั่งอะไรด้วย ที่แรกผมก็คิดว่ามันเป็นที่ตัวมัดข้าวต้มหรือมัดไฟเนาะ ที่หลังตัวหม้อน้ำตัวนี้ ตัวหม้อน้ำนี่ เอ่อ เปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่ได้ คือพอเปิดขึ้นมาเลยฟิวก็ขาด เปิดสวิตช์แล้วก็ฟิวขาดเลยนะ ตัวนี้ที่แรกคิดว่าไฟช็อตนะครับ แต่พอ เปลี่ยน พอผมเปลี่ยนฟิวที่ แอมป์สูงขึ้นไปอีกสักหน่อยนะ ปกติมันใช้ประมาณ สิบ แอมป์ ผมก็เลยลองอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะ เอ่อ ก็ยังไม่ขาดครับ แต่ ตัวนี้ครับ ตัวกล่อง อี ซี ยู ตัวนี้ร้อนเลย ร้อนมากครับ แล้วก็ร้อน ลงมาที่ตัวมัดไฟด้วย โอ้โห ฟิวขาดเลย ผมก็เลยลอง ไป ซื้อของเชียงกงดู ตัวนี้ถ้าเป็นของแท้เบิกศูนย์อยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทครับ ลองไปเช็คราคาดูแล้ว ก็เลย ไปซื้อของเชียงกงมาดูอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท พอใส่ก็สตาร์ทปกติเลยครับ สรุปก็เป็นที่กล่อง อี ซี ยู นะ ตัวนี้ แต่อาการเหมือนกันมากครับ อาการเหมือนตัวคลิก คันที่แล้วมาก ที่เราล้างตัวมัดไฟใช่ไหม มันชอบมีปัญหาครับ นี่แหละครับ มันจะ เริ่มเสียอาการเริ่มมาจากตัวนี้ ตัวนี้อาการคือ ขี่ไปแล้วก็ดับกลางอากาศเลยครับ ฟิวขาด มันพอมาเช็คดูฟิวฟิวขาดเลย ลูกค้าลูกค้ามาก็มาดูที่ฟิวฟิวก็ขาด แล้วก็ ผมก็เลยใส่ฟิวเข้าไปใหม่ เปิดกุญแจก็ยังไม่ขาดนะครับ ตอนแรก มันเริ่มมี เอ่ออาการตัวหน้าปัด อาการไฟหน้าปัดตัวนี้กระตุกกระตุกครับ ตัวนี้มันจะกระตุกเลยนะตอนนั้น แล้วผมก็เลยสตาร์ทมือดู มันก็ไม่ได้ ก็เลยลองไปใช้ตัวสตาร์ทเท้าดู ตัวนี้ไฟกระพริบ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 ขึ้นมาเลย ตัวนี้ยากอาการหนักมากครับตัวนี้ เพราะว่า พอเราไป เช็คเสียบสายไฟดู ว่ามันติดโค้ดไหม มันก็ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่ไม่ขึ้นโค้ด ตัวร้อยยี่สิบห้า ไม่ค่อยขึ้นโค้ด ก็เลยหาสาเหตุยากมาก ครับ แต่ พอ เราก็เลยลองเปลี่ยนตัวนี้เพราะว่ามันร้อน ก็เลยจะจับจุดง่ายหน่อย ก็เลยลองเปลี่ยนตัวนี้ดูเลย เพราะว่าตัวมัดไฟผมลองเปลี่ยนดูแล้ว ล้างออกมันก็ยังสภาพดีนะ แต่ผมก็ยังไม่ปักใจตัวนี้ไง เพราะว่าตอนที่ผม สั่งตัวมัดไฟมาเปลี่ยนตัวนี้ มันยังไม่ร้อน กล่องตัวนี้ยังไม่ร้อนเลย ผมก็เลยตัดสินใจลองสั่งตัวมัดไฟดู เพราะว่าตัวนี้มันแพงไง ก็เลยไม่อยากสั่งตอนนั้น พอเราไล่ไปเสร็จปุ๊บเลยมาอยู่ที่กล่องตัวนี้ครับ นี่คือคันแรกครับ ก็ไม่นึกว่าจะพังครับ ครับผม นี่ตัวนี้เลยที่มันพังนะ แต่ถ้าใครเป็นอาการเหมือนแบบนี้ก็เข้ามาชมในช่องได้ครับ เพราะว่ามันมีอาการคล้ายกันมากกับคันที่แล้ว ที่ประมาณว่าขับไปแล้วก็ดับดับกลางอากาศเนาะ สตาร์ทไม่ได้ พอมาเปลี่ยนฟิวส์ก็ได้ปกติ แล้วคันก่อนหน้านี้ คือมันเป็นที่ตัวนี้นะครับปัญหา แต่คันนั้นพอเราล้างเสร็จมันก็สตาร์ทติดปกติเลย แต่คันนี้ตัวมัดไฟคือไม่มีอะไรครับ ผมลองเช็คดูแล้ว แต่ก็อย่างว่าครับ เพราะว่ามันเพิ่งหาสาเหตุเจอเนาะ ก็เลยตัวนี้มันแพงด้วยก็เลยไม่อยากเปลี่ยน ยังไม่ปักใจมัน เพราะว่าเราเปิดสวิตช์อะไรก็ดังหมดเลยนะ เอ่อ ตัวหัวฉีดอะไรทำงานหมดเลย แล้วตอนนั้นมันมันไม่ร้อนนะ พอผมเอาตัวขดลวดตัวใหม่ที่ผมสั่งมาแล้วมาใส่ดู พอเปิดดูปั๊บ กลายเป็นว่าฟิวขาดเลย แล้วก็เปลี่ยนฟิวเข้าไปใหม่ ก็อาการก็คือไม่ถึงนาทีครับ ขดลวดเริ่มร้อนขึ้นมา แล้วตัวกล่องตัวนี้ก็ร้อนมาก ก็เลยคิดว่าตัวนี้เสีย ก็จริงครับ ก็สตาร์ทติดปกติครับตอนนี้ เปลี่ยนแล้วโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง อมอส Racing ด้วยครับ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยครับ